เราจะดูโจทย์ข้อที่1นะครับของตุลาคม 53 กันครับหนูดูโจทย์ข้อที่1นะครับในชีตตามพี่มาเลยนะฮะ นะโจทย์ข้อที่1ครับโจทย์ว่าไงครับ เขาบอกว่าข้อใดนะครับเป็นการจัดเรียงอิเล็กตรอนของ Cr นะฮะเลขอะตอม24แล้วก็ประจุเป็น3บวกนะครับเขาสนใจการจัดเรียงอิเล็กตรอนของ Cr 3บวกนะฮะ นะแล้วก็ถ้ากวาดสายตาดู choice ปั๊บเนี่ยนะครับเขากำลังสนใจการจัดเรียงอิเล็กตรอนโดยใช้ระดับพลังงานย่อย วิธีการนะครับประเด็นก็คืออยู่ตรงที่ว่าถ้าหนูอยากดูการจัดเรียงอิเล็กตรอนของ Cr 3บวกนะครับให้หนูเขียนการจัดอิเล็กตรอนของโครเมียมปกติก่อนนะแล้วเราดึงอิเล็กตรอนออก3ตัวก็จบ โอเคนะฮะนะคราวนี้ของโครเมียมครับอะตอมโครเมียมปกติมีอิเล็กตรอนทั้งหมด24ตัวคือเท่ากับเลขอะตอมแล้วเวลาหนูจัดเรียงอิเล็กตรอนโดยใช้ระดับพลังงานย่อยนะครับพี่ไม่ทวนให้นะตอนนี้นะพี่ถือว่าหนูต้องทำได้เลยล่ะนะครับมันก็ต้องไล่ใส่อย่างเงี้ยแหละครับ 1s2 แล้วก็ 2s2 นะครับแล้วก็ 2p6 แล้วก็ 3s2 3s2 เต็มใส่ 3p6 3p6 เสร็จแล้วต่อด้วย 4s2 แล้วก็ 3d ไหนลองไล่นับก่อนสิ อันนี้10แล้วนะครับและนี่อีก10เป็น20 20ก็ขาดอีก4ครับเป็น 3d4 โอเคนะแต่พอถึงตรงนี้ปั๊บหนูจะต้องฉุกคิดแล้วก็ต้องจำได้ว่านะฮะนะจัดเรียงแล้วจบที่อะไรครับ 4s2 แล้ว 3d4 เนี่ยมันเป็นของต้องห้าม โอเคนะครับ d4 กับ d9 เนี่ยครับเป็นของต้องห้ามนะฮะเพราะ d4 มันเป็นสภาพที่ไม่เสถียรครับ ระดับพลังงานย่อยดีนะฮะถ้ามีอิเล็กตรอนบรรจุอยู่4ตัวเนี่ยมันจะไม่ค่อยเสถียรมันทำให้เสถียรกว่านั้นได้นะครับก็คือทำให้มีอิเล็กตรอนอยู่ทั้งหมด5ตัว นะครับถ้าเป็นเคสของการบรรจุ5ตัวมันก็จะเป็น half fill โอเคนะครับหรือบรรจุครึ่งซึ่งมันจะเสถียรกว่าถ้ามันทำได้มันจะทำแล้วเคสนี้มันทำได้ไงฮะโครเมียมกับ copper เนี่ยนะโครเมียม24เป็น half fill copper 29นะครับหนูต้องปรับให้เป็น full fill เข้าใจนะครับพี่สมมุติว่าหนูจำได้นะฮะตัวนี้ก็ต้องปรับจาก 4s2 เป็น 4s1 ครับดึงอิเล็กตรอนมา1ตัว นะครับแล้วมาเติมชั้นอะไรครับชั้น 3D เนี่ยครับจาก 4 ให้กลายเป็น 5 ซะแล้วมันก็จะเป็น half fill ไง พอเป็น half fill ปั๊บมันก็จะเสถียรนะครับมันจะ half fill ทั้ง S และ D เลย นะครับ นี่คือการจัดเรียงอิเล็กตรอนปกติของโครเมียม โอเคนะครับเสร็จแล้วคราวนี้มันจะกลายเป็นโครเมียม3บวกได้นะฮะนะเป็น Cr 3บวกงั้นพี่ขอเล่นตรงนี้เลย โครเมียมจะกลายเป็น3บวกได้หมายความว่าไอ้น้องรักหนูต้องดึงอิเล็กตรอนออกจากมันเนี่ย3ตัว ดึงออกจากมัน3ตัวงานนี้ประเด็นเนี่ยแหละครับหลายคนถ้าไม่รู้หนูต้องเปิดใจแล้วฟังพี่เลย นะฮะเวลาเราบรรจุอิเล็กตรอนเข้าไปหรือจัดอิเล็กตรอนเข้าไปเนี่ยครับวิธีเรียงลำดับระดับพลังงานย่อยที่มีการบรรจุอิเล็กตรอนเข้าไปต้องเรียงจากพลังงานต่ำไปหาพลังงานสูง โอเคนะครับนะ 4s มันมีพลังมันอยู่ชั้น 4 ก็จริงนะครับแต่มีพลังงานต่ำกว่า 3D ก็ต้องใส่ 4s ก่อนแล้วค่อยใส่ 3D เก็ตไหมแต่เวลาเราดึงอิเล็กตรอนออกเนี่ยนะครับมันไม่สนนะครับว่าอันไหนพลังงานสูงมันต่ำเขาไม่สนสิ่งที่มันสนคือมันสนว่าอันไหนที่อยู่ห่างจากนิวเคลียสมากที่สุดมันจะดึงอิเล็กตรอนชั้นนั้นออกก่อน โอเคนะครับและ n เท่ากับ4นะครับไอ้เลขข้างหน้าเป็น4เนี่ยอยู่ห่างนิวเคลียสมากกว่า n เท่ากับ3เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนที่ถูกดึงออกก่อนต้องเป็นที่ 4s ก่อนนะพอ 4s หมดแล้วถึงค่อยกระเถิบมาดึง 3d แต่เคสนี้ไม่มีปัญหาฮะสรุปเราต้องดึงออกกี่ตัวนะ3ตัวใช่ไหมดึงออก3ตัวปั๊บ 4s มี1ดึง 4s ให้หมดก่อนดึงไป1นะ 4s ก็จะกลายเป็น0นะครับแล้วส่วน 3d นะฮะก็ต้องมาดึง 3d อีก2ครับจาก5จะกลายเป็น3เรียบร้อยแล้วฮะเนี่ยแหละครับคือการจัดเรียงอิเล็กตรอนของอะไรนะ ของโครเมียม3บวกครับก็คือ 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 แล้วก็ 4s มันไม่มี อิเล็กตรอนอยู่หนูก็ไม่ต้องไปเขียนครับแล้วต่อด้วยอะไรครับ 3d3 ได้เลย โอเคนะครับคำตอบเลือกข้อไหนดีฮะ นะ 3d3 ได้เลยต้องไม่ 4s นะครับ 4s ต้องไม่เหลืออิเล็กตรอนแล้วนะครับตัด1ตัด3ตัด4มอง choice คร่าวๆจบแล้วครับนะฮะคำตอบเลือกข้อ อะไรครับข้อ2นะฮะคำตอบเลือกข้อที่2พี่ว่าประเด็นนี้ไม่ยากนะครับโอเคนะฮะข้อที่1พี่เคเฉลยข้อที่2ครับ ผ่านฮะ